ฟังลำครับผม เอาละนี่ยกที่สองต่อแต่เลี้ยงกันเข้ามาแล้วจังสีเสียเนว่าจังใด ว่าโยจักโมาโมหมาลาปะกะโทสามังวะโพโตสุขโตวิมตโตมารัสปะสาวินิโมจยันโต แล้วว่าปาเปสีเคมังชนะตังเวเนยัง ว่าพุทธังวรันตังศิลาสานามาเมโลกัสสะนากันจาเวนายกันจาตันเตจะสาเตชัยเสติโหตุสัพพันตรายาจาเวนัสเมนโตอันนี้คือสูตรต้นของโยจักขุมาล้วนแล้วแต่เป็นมงคลบอล กระบอลงบอลสิลุงสิลุงมาจังไดบอลสิลุงสิลุงมาโลคะโทสะโมหะขันติขันเตาแต่คนอย่ามีโกรธอย่ามีโลภอย่ามีหลงคำพระพุทธองค์เพื่อเนี่ยกล่าวไว้ว่าเสวนาจะพลานังบัณฑิตานังจะเสวนาถ้าเราขบคนพานย่อมพานไปหาผิดถ้าเราขบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลถ้าเราขบคนชั่วจากพาตัวยากจนไฟอยากยากให้ป้ากันเด้อคนไฟอยากสนละบุญให้ไปเอาเมียสองไฟอยากยุงสมองให้ไปเรียนกฎหมายท่านไฟอยากเจ็บหายเรียนไฟแทงหวยแม่นสิรวยแสนรวยแม่นสิรวยแสนรวยมีวันเจียงอ้อยหอยเราวาง ไว้ หลับมาสั่งมานอนฟังดีแถวนอ ฝันได้เรียกตัวใดนอเนี่ยนอ คนฟังเออ เออ เอาละฮะนี่เจ้าฟังเอาเด้อฟังฟังเด้อเจ้าอีแม่ดอกจังการมือนี่เป็นมืออาโบราณบนหนุนทรงศาสนากำบงในเรื่องทำบุญลำวันนี้มันที่เสื่อมที่สุดในคืนของเก่าอานิสงส์ท่านพอได้สีลาดตาดตอนยามกลางคืนก็มีหมอลำก็มาแอวเล่าสาวเหลืองหมอลำนี่เป็นเครื่องงามสืบตอนสองมีแต่นักทำหมอลำหมอลหันเฟมปากผู้ที่หนึ่งพันหักไฟใส่ตรงผมสองแม่นนาคารุมฟ้ายิ่งจริงแท้อดสันเลี้ยงไว้เน่อดสันเลี้ยงไว้เน่สาวใหญ่ลำดีอัลลอฮ์พวกกมีที่วันเด็ดนักป่ากับถึงขันนาญาติพระสงฆ์องค์การกับถึงพันละปะทะกยาติกาลงโทษพวกสาธายาโกละให้ละระกะรังวิวาโกลำบอนดีนี่กะตานี่กะเทิงตำดื้อเมียกะลำละแบบครึ่ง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 ขาดขาดเขินเขินคืออยากได้แต่เงินสัตว์ท่าไปจ้างเพิ่นมาทำเงินแล้วว่ามาอย่าเสียนทาถึงยานเสียมเวียนลาของญาติพี่น้องเสียมือเห็นบุญมือนี้ผมหากบนหนูกลางอยู่พอแห้งพอมาพี่พอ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 จบมาทั้งปีพอมาทั้งปีมาทั้งปี เอาอันนี้เมื่อนี้ผมมาคนหูปัญญาพอแห้งบ้าทำน้องยังเบาขาดเกินความรู้กะสิอดสันสุบลาละใบซ้อนหงอด เมียกะสิอดสันสุบลำใบซ้อนหงให้นั่นละให้เพิ่นสักเพิ่นยุ่งจะได้หอดมือสะตะเวนเกินจางหนีบ้องเพิ่นการโจแจบ้องเพิ่นการโจแจละแพ้ละไปที่หลังลำวันนี้แล้วแต่พวกผู้ยิ่งสิมาเดินตามทางจังกะพอแล้วเพราะฉันอย่ามาทำมาส่ง แย่กันสนาเรียไปอาไปไว้เทียนหลัง เทียผิดพลาดพังเทียผิดพลาดพระผู้ฟังก่อนยังหัวรอบางที่บองสมหมอปังเด็กตามเจ้าก็ยังผู้หญิงใบหัวที่สากลยังผู้หญิงใบหัวที่สากลก่อนละผู้ใดสิ้นลงมาคนไหลไฟดีเบาพื้นคนเฮานี่เบาพื้นคนเฮานี่แข่งแต่การงานวาสนาสมบ้านยังกับว่ามีไรเห็นดอกแม่เห็นแล้วมาคนเฮียจะย่อโตได้สัวข้านแม่เบียบอลด้วนสิอมปูนังเอาสิอมปูนังเอา นี่ล่ะผู้เสียยื่นกว่าโม เอาละครับเมื่อนี้เป็นบุญอย่างงานอย่างพี่น้องก็คงทราบกันแล้วเนาะเมื่อนี้กำหนดการงานทำบุญฉลองอัฐิหรือบรรจุอัฐิคุณพ่อคำดีปีระเกของเฮาเมื่อนี้ซึ่งเพื่อนได้จากพ่อจากแม่จากลูกจากหลานจากญาติพี่น้องไปไปไม่กลับหลับไม่ตื่นเฟือนไม่มีหนีไม่พ้นของคนคือความตาย คันสิเว้าเลี้ยงเกิดนี่คนเฮาเกิดจากไสคันสิเว้าเลี้ยงเฒ่านี่คนเฮาเฒ่าจังใดคันสิเว้าเลี้ยงตายคนเฮาไปหยังจังควายตายคันสิเว้าเลี้ยงเกิดนี่ไปจังหนึ่งเว้าเลี้ยงเฒ่านี่เว้าไปจังหนึ่งเว้าเลี้ยงตายนี่เว้าไปจังหนึ่งนี่แม่เว้าเลี้ยงสังขารสังขาราเว้าไปอีกจังหนึ่งคันเว้าเลี้ยงเกิดนี่คนเฮาเกิดน้ำหยังคนเฮาเกิดน้ำโกนน้ำเต้าพะนายพอคนเฮาเกิดน้ำโกนน้ำเต้าแถนและเขาเรียบร้อยเพื่อนก็เล่าเลยปิดอธิษฐานพอดีย้อนลงบ่มีสาเท่าเลยตกจากป่าหลงมาสู่โลกลมมาแต่งภูมิโลกไตมาแต่งภูมิโลกไตมีดินน้ำวาวเขา นี่ละเจ้าตกสู่เมืองคนคนสิมาจากคนว่าต้องว่าตะแมนลำกับว่าเรือจำเนละว่าดีโอ้นอนองเดินเดินเดินลงเดินตอนนั้นแม่ตอนเท้าตกจากฟ้ากมีบันต่อไปขันเจ้าได้ขันเจ้าได้ลำต่อไปทานเลี้ยงเดือเมียพงสาวดานว่าไปพงรู้ว่าต่อไปลำสู่ระวังเดือขันแข็งแท้นั่นแล้วนั่นนาแพ้เอ็ดจังมือซอสีรอไว้บ่ถอยลำจีนลายบ่สมเงินหาระบ่สมซื้อเปลี่ยนหมอต่อไปเดือก่อนสับว่าไปบ่รู้ว่าตะไฟลำสู่ระวังเดือปากมุนรอดแต่กินเขาปุ้นเดือป่าหาตาย บ้านนี้เว้าเลี้ยงเกิดแล้วบ้านนี้คันสิเว้าเลี้ยงเท่านี่เว้าไปจังไหนเว้าเลี้ยงเท่านี่เว้าในเลี้ยงสังขารสังขาราอนิจจังอนัตตาของบ่เที่ยง สังขารก็ได้แนวเทียงไม่อย่างแนวเทียงแท้แน่นอนนี่คือความตายยี่แม่แนวบ่เทียงแนวผ้าเฮาถูกเฮาเท่านี่แม่นอย่างแนวผ้าเฮาเท่านี่แม่นสังขารองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าตัดไว้ดีแล้วตัดไว้ว่าจังใดว่าอนิจจังวัตสังขาราอุปาทวะยะธัมมิโนอุปชิตตวานิรุชันติเตสังโวปัสโมโสโขว่าสัพเพสัตตามารันติจามาริงสุจามาริสเรตาเทวหางมาริสามีนาทิเมตสังสโยเพิ่นว่าสังขารคอนมันแปรไปเปลี่ยนเปลี่ยนปารุดคือเตียนเกียนคือเสียนอยู่จังหล่อเลี้ยวซาอยู่บ่เศร้าแรงและเศร้าสับเปลี่ยนเวียนหมุนบาปเรือบุญไผมันเกียงกันบ่มีได้คนอยู่ในหนห้องบ่โลกาฝ่าหอคือจังเสียกผูกคออานี่จังนั้นด้วยว่าสวยสินจองจูงตันหามัวหมื่นมุงตันหามัวหมื่นมุงคือเมฆหิมะยากผู้ไก่ไล่ลาพาไปเนมอมมีตะโคดมเจ้าคนเดียวเสด็จจากยางอดพ้นเสกขามหัวลอยน้ำแม่กระแสเพิ่นว่าโลกบ่แน่แนวแน่คือละครโตกะมีกรรมก่อนรับเจนนอสินจ้างแล้วแต่ผู้เพสร้างปางหลังผู้ใดดอกคนเขาบอกบอนใดว่าคือดามดังละคร นี่ละแม่เอ้ยแม่อีแม่เอ้ยผู้นอนอยู่กระไดต้องมีหนาวมีห้อนประจำอยู่ไปมันต้องสับแปรเปลี่ยนผันแต่ละวันจนสิ้น ผู้เสียนอนบ่ได้ก็ไปนอนจักเทียละผูกอยู่บ่เศร้าฟัน มีการเป็นเจ็บไข้ไฟมันกะสันโศกจังว่ามีโยกใหญ่สลายออกคอยตามเป็นจังสันจังเรียกว่าขันสังขารในวัฏสงสารวัฏมนนอหลอกหอมแล้วยังมีเหม็นยันแล้วยังมีหอดคือละครนอกเขา ว่า นี่ละคนฟังเอ๋ยอานิจจาวัฏสังขารมันเป็นของบ่เที่ยงมันเด้อละเลืออยู่เสมอคนฟังโอ้ยโอ้ยนอโอ้ยนอ นอ เป้าเลี้ยงเท่านี่กะนี้บ่ม่มกลมบ่เวียดคือกันนอกจากผู้ที่ตายตะนมแล้วได้เท่าน้ำมูคันเป้าเลี้ยงเท่านี่จังน้อยนี่หมอลำสุนิสาคือกันยืนอยู่นี่ก็อย่าสิคิดว่าพ่อเฒ่าเป็นเป่าแค้นอยู่นี่ก็อย่าสิคิดว่าพ่อเฒ่าเปลี่ยนล้ำอยู่นี่ก็อย่าสิคิดว่าพ่อเฒ่าเปลี่ยนนอพอเนาะอยู่หน้าห้านนี่ก็อย่าสิคิดว่าพ่อเฒ่าเปลี่ยนเฒ่าแล้วพ่อแล้วได้พอที่เฒ่าไปหนาอีกอยู่ได้บาดเนี่ยแม่นบ่นั่นการเว้าเลี้ยงเฒ่านี่เปลี่ยนเสียตหมอลำสุนิสาจักน้อยนี่เจ้าก็คือกันหมอลำสุนิสาห้าสิบปีหกสิบปีไปนี่หน้างามงามของน้องกะสิเหี่ยว ขอเจ้ากะสิเหี่ยว นมเจ้ากะสิเหี่ยว ทองเจ้ากะสิเหี่ยวแขนเจ้ากะสิเหี่ยวทองใหญ่กะสิเหี่ยวทองน้อยกะสิเหี่ยวขาเจ้ากะสิเหี่ยวอีแม่เอ้ย อีแม่เอ้ยผู้นอนอยู่กะได้เหี่ยวเหี่ยวมันบ่เหี่ยวตั้งแต่หนัง สินอนบ่ได้กะสะเดือดปานนั้นเหี่ยวมันบ่เหี่ยวตั้งแต่หนังพังมันบ่พังตั้งแต่หน้าอีผีบ้ากะเหี่ยวนำเออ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  อีผีบ้ากะเหี่ยวนำ โอ้ยนอโอ้ยนอโอ้ยเทิงดำพอม ว่าต้องคิดยากดอกสมัยสมัยสมัยเสริมสมัยเติมสมัยแต่งสมัยใหม่สมัยพัฒนาสมัยอย่างจังว่าสมัยเสริมสมัยเติมสมัยแต่งสังเกตเบื้องที่อะไรยังไงหนางามๆจังหมอลำสุนิสาผู้จบจบงามๆจังสิคันว่าหนาพ่อขาวเก่าเปียงมาท่าเดสมัยสุมนีเปลี่ยนซัน คิ้วพ่อโกงเขาสอมาเขียนเหมือนว่าสัน ขนตาพ่องอนกะหาไผ่หยามาใส่ โบ ไผ่หยาพนักเอื้อนหยังก่อน
ขนตา
ขันขนตาขันขนตาพ่องอนเก่าขนตาปลอมมาใส่ให้มันงอนดัดให้มันงอนแก้มบ่แดงเก่าแป้งมาทาอีกปากบ่แดงเก่าเลี่ยมมาแหล่สั่งบ่ท่าปากไตให้มันแดงน้ำแน่สั่งมาป่าให้แหล่หูวึงกับบ่ปานพนังเออโอ้โหโอ้โอ้ย โอ้ยนอโอ้ยนอโอ้ยนอ โอ้ยโอ้ยข่อยละหลุดอยู่ทั้งขางบ่เศร้า เอาตีกันให้มันแล้วเราเปียงอย่ากึ่งจึงกึ่งจึงใส่กันเตียน บ่แล้วบ่ทัวเป็นเตียนเนาะ ปล่อยใส่กันแล้วเราเปียงสมบายดีตัวนั้นคือนักมวยนั่นเปลี่ยนยกเปลี่ยนยกไปอ้าวธรรมดา เรายาปลาปิ้งกินมวนกับมวนกินเมากับเมา กินดื้อก็ดื้อกินมึนกับมึนกินเกียกขี้ดินขี้ดอนกับมีเพิ่นผสมหลายเลียดตัวแม่ เลียดลิงกับมีเด้เลียดงูกับมี เลียดเสียเลียดสร้างกับมีคือการไปหยังเจ้าวางสั้น เลียดลิงเป็นจังไหนเลียดลิงกินแล้วเต้นกินแล้วมวนตัวขันเลียดลิงผสมขันถือขวดใช้เลียดลิงดอกว่าขันถือขวดใช้เลียดงูนี่เกียกขี้ดินขี้ดอนนี่ขวดใช้เลียดงูขันขวดใช้เลียดเสียเปลี่ยนไปจังหนึ่งกับจังชี่ละขันแสดงว่ากินถือขวดใช้เลียดเสีย เลียดเสียเลียดสิงไปสั้นน้อยแม่เนาะเบาเลี้ยงคนกระไดมนุษย์มาเน่ปากเปปากเปลี่ยนสมมนุษย์หัวจินเบาใหญ่ใจสูงเป็นจังสันเด้อลุงจำเอาไว้เนี่ยว่าหันเนี่ยแม่นเบาเลี้ยงเท่าบัดนี้หมอลำสุนิสาเบาเลี้ยงตายคนเฮานี่เป็นหยังเจ้าคอยตาย ถึก เอาเรียบร้อย ครับสาธุเด้ออ่อนยอมอ่อนยอม เอาว่าหันคือบนบจังฉีบัดลมแล้วคือจังหนบมือพ่อพ่อขึ้นรถ
กันน้อยๆหนึ่งเป็นคอยไปเจงใส่เพิ่นแต่ละตอนนี้ก็ได้เนาะ อืมบอกพ่อเที่ยงหัวนมเพิ่นนี่เว้ยก็สุกหัวไหวดินกังจังกังจังอยู่เนาะ โอ้ยเถ่าหน่อยเอ้ยมาฟ้อนใจหมอลำเดี๋ยวเจ้าจะไปโพน
โอ้ยเอาอย่าเฝ้ายาวเด้อหนาหันเฮาก็ได้เอาเกือบไปส่งเฮียนเนี่ยนั่นเกือบนั่น ฟ้องน้ำนั่นเออไป
โอ้ย
ไปไปเอาไปเฮียนเด้อครับเด้อไปนอนเด้อ
รถอะไรอุ้มเอารถอะไร
เออบ่ต้องห่วงพี่น้องมื้อนี้ทั้งผู้รักษาการรักษางานเฮาเข้มแข็งครับพี่น้องครับเดี๋ยวเมาเอากันไปนอนเท่านั้นล่ะ เนาะเอาขอบคุณขอบคุณหลายๆเจ้าหน้าที่ของเฮาก็ได้ ว่าอันนี้ ว่าอันนี้ว่าแม่นเว้าเลี้ยงเฒ่าบัดนี้เว้าเลี้ยงตายสักวันเถอะหันมาพี่หันมาเบิ่งหมอลำเปีย งวกขึ้นมาเมาหมอลำเสียไปใส่บัตรชีวาอีกละ บัดเว้าเลี้ยงตายคนเฮาไปอย่างเจ้าคอยตายหลับมาจังสี่แล้วพญากรรมตอนทรงมาเกิดเพิ่นแต่งไว้พร้อมดีแต่งไว้ว่าจังไดขันสูเกิดมาแล้วนี่ให้สูตายซะเด้อพะนะขันสูเกิดมาแล้วให้สูอยู่ซะเด้อพะนะขันว่าสูเกิดมาแล้วให้สูอยู่ซะเด้อคนเฮาบ่จักก็เรียกว่าจักจักนี่เป็นคำว่าหลักปริศนาตอนต้นทรงมาเกิดเป็นครั้งที่สองจะได้ว่าสูเกิดมาแล้วให้สูตายซะเด้อคนเฮาจะได้ว่าเออเออรับเอาน้อมบาทคำคนเฮาจะได้พลาดความเป็นไปขอพรไปถึงน้องถึงพี่ผู้ที่หนึ่งว่าผู้ขาอยากตายหงพะนะผู้ที่สองตกลงว่าผู้ขาอยากตายหาพะนะผู้ที่สามผัดว่าผู้ขาอยากเท่าตายพะนะจังได้มีความหมายนำกันสามอย่างมีตายหงตายหาและก็เท่าตายตายไปแล้วใจขาดคือกันเบิดแต่ว่าเอิ้นบอกคือกันพระพุทธเจ้าตายเอิ้นปรินิพพานพระมหากษัตริย์ตายเอิ้นสวรรคตประธานาธิบดีตายเอิ้นอสัญญกรรมพระตายเอิ้นมรณภาพคนเฮาตายในเอิ้นเสียชีวิตบาดนี้ตายไปแล้วเป็นอย่างเจ้าเสือกผูกข้อตายไปแล้วเป็นอย่างเจ้าปอผูกศอกตายไปแล้วเป็นอย่างเจ้าปอกซุปตีนเปรียบเทียบเส้นตัณหาสามคือตัณหาลูกคือเสือกผูกคอตัณหาผัวหักเมียคือปอผูกศอกตัณหาหักทรัพย์สินเงินทองคือปอกซุปตีนเพิ่นจะว่าตัณหาสามอันนี้ตัณหามาถึงจองตัณหาเป็นผู้ของเมาไว้บ่ให้ไปเก็บดอกไม้มาใส่มือผีมาละมีถูกเทียนห่อให้กำเงินใดเอามาใส่ปากบาดว่าเงินบาทเบียบบ่มีได้เมื่อตายตายไปแล้วเป็นอย่างเจ้าไว้หัวไปทางตะเวนตกพูดเท่าย่อยหกเปรียบใส่คนตายแล้วเปรียบเทียบใส่ตะเวนมีขึ้นนี่ก็ต้องมีลงคนเฮามีเกิดนี่ก็ต้องมีตายจังไว้หัวไปทางตะเวนตกพูดเท่าย่อยหกเปรียบใส่คนตายแล้วพระเทศกุศลธรรมาอกุศลธรรมาแปลว่าอย่างกุศลคือกุศลอกุศลคืออกุศลฉะนั้นแล้วเพื่อว่าบุญย่อมไปส่วนบุญบาปย่อมไปส่วนบาปปล่อยแมวมาขวมลงผีเพื่อนว่าผีสิใจจดกาสยันเตียนขึ้นใส่แมวอามหนึ่งบางเออเห็นคนตายพนาผีสิลูกอยากกินน้ำเจ้าหรือว่าผงคนเท่าตัวเฮากาแมนเขี่ยเพิงปิดตาไว้บ่ให้เจ้าว่าตาเมื่อปีนเสียพาปีนกระไดปีนแองน้ำให้ผีเราหลงทางจุดประทัดบอกเทวดาเจ้าเออเอาเน้นหน่อยจูงผีออกก่อนเพื่อให้โศกหอนย่ำเท่าเมื่อตายหลายคนว่าอาจารย์สอนบอกวานเขาตอกเปรียบคือไฟไม่เข้าตายแล้วบ่หอนขึ้นเขาตอกนี่บ่ฟื้นแตกหนอขึ้นมาถึงกองฟ้อนกับเราวนเวียนอ้อมเพิ่นมาสังคัญนี้เวียนตายเวียนเกิดบาดเอาน้ำบักเผามาล้างสวยสีน้ำบักเผาเปรียบเทียบแล้วคือน้ำที่บริสุทธิ์คือน้ำใจพระพุทธบ่คุณมัวมองเศร้าพี่นั้นเว้าซ้ำนี่พี่นั้นเว้าซ้ำนี่สิมีจริงหรือว่าบ่ในพุทธประวัติกล่าวจะพอยอยอให้คนเท่า ได้ต้องให้คนข่าวได้ต้องหรือคนฟังโอ้ยไปนอไปนอ ไปนอ นอ เอาอันนี้ละตะหมอแค่เลยกันผู้ใดเรือมันลำก็เดินไปไวไวกันผู้ใดลำขึ้นเดินไปไวไวมีหรือมีเต้นสมปางไม่หิวหวยรวยสั้นพอเห็นเดินดุงดันในรูปสังขารบอนมันโทลำมันยังพอฟังได้บอนคนเฮานำใส่โทลมันจุดจีฟังเอาสาบานนี่เสเดินดันลูกน้ำจังละพอมีบอนขำย้ำเที่ยวเดินจรจัดหาก่อนมันดีจังมีคนย่องปลาเลี้ยวย่องแยงเขาเป็นกันหายางมีรูปปากขันโทพี่น้องกำแพงเพียรเอ้ยมาทั้งพี่เด้อ มีรูปปากขันธุเวทนาขันธุสัญญาลขันธุสังขารขันธุวิญญาณขันธุบันโตมันตั้งนี่บ่มีแนวอย่างทำไรได้เกิดองค์บันเสินทางนากบังเสินโมเฮาองค์ละพระพุทธเจ้าองค์พระพุทธเจ้าบอกเราสันนิษฐานว่าเป็นการให้สูญเสื่อมคลายไปได้รูปเลน้ำมีไว้สังขารปรุงแต่งลุงเอ๋ยใหญ่ ง่ายมองเด้อพี่น้องกำเพียรมันจะถือลูกหลวงเพิ่น ขอเสียงคนมักมวนนี้ ครับ อย่าตีอย่าขากันเด้อพี่น้องเด้อมันเจ็บ เออกันจังมีแหง ขอเสียงคนชอบมีแหงหน่อย เอาหมอแค้นสมหลักรับรางวัลสะก่อนตันตะละลันดันตันตะละลันตะละลันตันตันตะละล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 ัน เอาหันนี้รูปเลือนะมีไว้สังขารผุงเตียงแบ่งนะแล้วออกเป็นซ้อนซ้อนทอนของแบ่งตอนโดยนั่นแล้วแบ่งรูปสวยรูปโกโตคำจังน้ำมูนี่เป็นแม่น้ำเมียงเหี่ยวตามไว้มีป่าถมมาไว้โอ้ยฟอนเจ้าเทตบเปียงซะเด้อ มีป่าถมเมาไว้ขันป่าจิมเมาไว้มาเจียมาไว้รอไปมันเทมันมีตายมีเท่ามีสลาคนแก่เบรือเมทันเขาเนี่ยบ่ยืนอย่างแน่นอนตกกาเป็นส่วนหอนผูกมัดสันดานมีทุกขังอะไรอย่างทั่วไปทั้งสิ้นปว่าสัตว์ลืมไม่ผู้เขาเราป่าบอลละว่าสัตว์ลืมไม่ผู้เขาเราป่าหอดผู้เขาเรากาป่านาสันมุนนาจะได้สุดโชคนี่ละเมียไปทางใดกับว่ามุมนนจุ่มในทุกสังขารนั้นเพียผลส่วนพี่พังมากหมอแค่เลยพ่อข้าวแล้วสมาเอาเงินก่อน เอาหมอแค้นเอาเงินกับขาดตอนเป็นธรรมดาเพราะว่าใส่เงินเปลี่ยนคือกันหมอแค้นก็ได้ แล้วหันนี้มันมีตายมีเถ่ามีสลาคนแก่มีหรือมีทานนางเขาเนี่ยบ่ยืนยังแน่นอนโทกาเป็นซ้อนหอนผูกมัดสันดานมีทุกขังอนิจจังนัวไปทางสิ้นบอลละบาสัตลืมไม่ผู้เขาเราป่าหอดผู้เขาเรากาผานาสันมุนน่าจะได้สุดส้มนี่ละแม่แม่เอ้ยแม่โอตื่นละเตียแม่แม่เอ้ยแม่ไปทางไหนก็บ่ผมนอนจมในทุกสังขารนั้นเป็นวันส่วนพี่พังมากเป็นพ่อเขาปูนสร้างสาเตสานเกินโดยนั้นแล้วนั่นนาการจมบันพบนั่นลงวันส่วนไปสัญญามัดปลูกไว้ในปันถมไว้ให้เป็นไปในขันหมูสัญญานี้มีตนโตมีหลังสวยงามเหลียวแต่ฉันเด้อเมียยาไว้แท้แท้บ่เล่งหูส่วนดีรูปน้ำเฮาหมูนี่ขู่ล้นไปเองคือสันละพยังที่แกเล่งเข่งเข้าป่าแล้วเดินไปเข้าหาตัวธรรมธาตุปัดธรรมวีธาตุดินมีอาโปธาตุน้ำมีวายโยธาตุลมมีเตโสธาตุไฟบอนไปมันเทเป็นละกระแสแนวอย่างสังขารปรุงแต่งลุงเอ๋ยใหญ่